รู้สึกเป็นไง
好了，
บริหารหลวงพ่อ
啊，打个咧，
ฮะ
นั่นก็เป็นเพียงส่วนหนึ่ง
พ่อหม้อ
哦，
แห่งการสร้างคุณงามความดี
呃，我我个做伊啊，我
จุยอ่ะ
แต่วันนี้เรามาเติมน้ำมันตะเกียง
点做伊点写点写点福州，
เหรอ
ที่วัดต้องการ
呃，做
แล้วหูเจ้าอีเจอนี่ตา
นั่นก็คือสร้าง
福州伊咋，
ศาลาเป็นเสมือนพระวิหารของหลวงพ่อเพราะอยู่
我啦，问在那我个好，
นะ
บริเวณหน้าพระวิหารหลวงพ่อ
金子那点只顶头开机嘛过，
ก็จะได้บุญอันมหาศาล
提来提去无个遐，
เชิญนะครับ
啊，
อ๋อ
ทุกท่านกระเบื้องแผ่นหนึ่งนั้นห้าร้อยบาท
问后那样个无遐那有好，
อ๋อ
啊，你讲，
สามารถถวายได้ทั้งแผ่นทำได้เลยจ้ะ
这几个好，我讲我做老太嘛。
บางคนก็ถวายสองแผ่น
แล้วโอจ้อเราไทยมาเหรอ
呃，老太嘛。
หนึ่งพัน
เราไทยมามีขี้ตาออกมาแล้ว
บางท่านก็ถวายมากกว่านั้นสี่แผ่นเป็นต้น
ขี้ตา
เช่นเช่นพี่น้องชาวพิจิตรที่ผ่านมา
เราไทยมา ขี้ตาออก
เออ
หลายท่านมี
ฮะ
เราเรา 在做老太嘛，
ศรัทธาถวายเสาด้วย
เดี๋ยวก่อนที่ติดไหม
หลังคาจะอยู่ได้ต้องอาศัยเสาค้ำยัน
น่าน่าเรา做老太嘛呢，
นะ
อาคารจะอยู่ได้ต้อง
ว่าโอจอบอย
啊，
อาศัยเสาเป็นหลัก
จอเร็วนะ
แล้ว老太嘛，
สำคัญใน
เออ
เออ
การดำรง
ขอให้ลึก
ไอ้ล่ะ
อยู่
กินอร่อยอร่อย
我我该送做新家
เสานี่เป็นที่รู้
นะ
送做，
กันว่าสำคัญมาก
刚抢那人人叫做妈阿妈阿妈阿妈，我
นั้นใครจะบริจาคเสาตอนนี้
唔知这做，
ยังเหลืออีกแปดขออภัยอีกหก
大家叫我做妈，
ฮะ
ต้นจ้ะ
大家我คิดถึงว่าน่ะ
เมื่อวานสอง
เหรอ
ว่า
อ่ะมะปางยังคิดถึงหรืออะไร
ต้น วันนี้หนึ่งต้น
แม่ 刚抢出门那大家都问啊，
มีแปดต้น
นะ
我讲迄个
กำลังจะเรียน
โอ้โ
阿妈就
เลขแบบอนุบาล
ห
无看见。
นะ
โอเค
แปดลบสามเหลือ
ฮะ เนี่ย